ไอ้สัตว์มึงต่อยซิกเดียวลงคลิปบ่อยหน้าโง่ไอ้เหี้ยกระจอกไอ้เด็กเหี้ย ลงคลิปเหี้ยอะไรมึงไอ้หน้าโง่
อะไรกูกูไม่ได้ลง
ไอ้ลงควยเลยมึงไอ้หน้าโง่
เหตุด่วนเหตุร้ายมึงโทรหนึ่งเก้าหนึ่งมึงคงจะคิดว่าตามกูทันแต่กูนั้นอยู่เก้าหนึ่งอย่างมากก็แค่ทำร้ายร่างกายมาตราสามเก้าหนึ่งของมึงไม่ค่อยดีกูเลยไปซื้อเจ้า
และเมื่อไม่นานมานี้กูเห็นมึงบอกว่าจะกระทืบกูมึงมีปัญญาเหรอวะไอ้เวรขนาดมึงเดินยังไม่ได้คืบกูอยากให้กูให้อภัยเอาข้อเสนอของมึงมายื่นดูช่วยเลิกทำตัวทุเรศคนทั้งประเทศเขาดูจากชื่อกูกูแม่งโคตรเบื่อที่ต้องมาเคาะเศษเดนสไตล์ของมึงควยอะไรมองยังไงแม่งก็คือก๊อปเกรดเอเชิญมึงตามสบายจะเสพยาเสพเพลงแต่ว่าคนอื่นเขายังไม่อินงั้นมึงเอากลับไปเสพเองเดี๋ยวให้ส้นตีนเป็นของขวัญอายุสิบเจ็ดกูซื้อรถและก็บ้านไปสองหลังรถตั้งสามคันในสัตว์กูไม่มีของขลังแต่ว่าเพลงที่พวกกูกำลังจะทำจะตามหลอกหลอนมึงเหมือนกับหนังสยองขวัญโคตรเก่าแต่เสือกไม่รู้วิธียืนเดี๋ยวปากของมึงได้อมกระสุนเดี๋ยวกูจะสอนวิธีกลืนและกูไม่เคยสนจะที่กูหรือที่มึงและที่แน่ๆพวกกูไม่เก้าแต่ในกระเป๋ามีปืน
ไอ้สัตว์กูพ่นกูวีมันสีกำแพงวาดโฟเบาๆแต่แรงมากไม่มีแครอททำมึงหน้าแดงถ้ามึงวิ่งช้าโดนกูแซงหน้าที่นี่บราซิลสไตล์กูแซมมาพาพาลาซิวิทเดอะแคมาเพอร์เพอดิ้งนั่นไม่ใช่แฟนตาลายซึ่งความหมายแต่มันแปลว่าส่วนสูงไม่มีปัญหาในแนวรับเขาจะไม่ใช่แฟชั่นถ้าวันหนึ่งมึงหายไปมาตัวไหนจะแคบมากบินเป็นอินซีพอถึงเวลาก็โดนมันแรงงับ Back to old school ในวันที่กูอัดเพลงด้วยแซมสัน
เหตุด่วนเหตุร้ายมึงโทรหนึ่งเก้าหนึ่งมึงคงจะคิดว่าตามกูทันแต่กูนั้นอยู่เก้าหนึ่งอย่างมากก็แค่ทำร้ายร่างกายมาตราสามเก้าหนึ่งของมึงไม่ค่อยดีกูเลยไปซื้อเจ้าไอ้ yo what's up โบกบอยกูว่าพวกมึงคงหิวข้าวกูมีแค่ตีนกับลูกตะกั่วไอ้สัตว์พวกมึงอะหิวเปล่าต้องให้พูดสุภาพสงสัยพวกมึงอะหิวเท้าโคราชบ้านกู you know I'm run this town ตอนเป็นเด็กกูโดนสอนต้องอดออมไว้ใช้ในยามโตถ้าไม่ลงทุนแล้วอยากจะรวยกูบอกให้ไร้วันไม่เก่งทางฟิตเพราะว่ากูถนัดในด้านของทาง flow เก็บเข้าไปในปอดเขาเรียกกูอัศวินไร้ควันพวกมึงมันสมองหมาแค่เปลี่ยนจากสี่เป็นสองขายื่นมือมาดูให้ขนมนี่แหละวิธีกูสอนมาไม่ได้ห่างเพียงแค่หนึ่งแต่มึงห่างไกลเกินสองหลาน้ำสไปที่อยู่ในแก้วกูเทใส่หลับไปสองฝา yeah โอ จี กูเก็บไว้ในห้องได้เอาวีเรสโกไวรัลตอนที่กูยังเด็กหนังสือที่กูอ่านนั่นก็คือไบเบิลเขียวๆกูลงในไกลเดอร์ตระกูลกูเป็นคนไทยเรื่องเห็นพวกมึงนะเอาแต่เม้นกูว่ามึงเก่งแค่ในโลกไซเบอร์เหตุด่วนเหตุร้ายมึงโทรหนึ่งเก้าหนึ่งมึงคงจะคิดว่าตามกูทันแต่กูนั้นอยู่เก้าหนึ่งอย่างมากก็แค่ทำร้ายร่างกายมาตราสามเก้าหนึ่งของมึงไม่ค่อยดีกูเลยไปซื้อเจ้า
เปลี่ยนจากเหล็กกูตีเป็นดาบเปลี่ยน